อ่านสะกดคำ คำที่ประสมสระโอะมีตัวสะกด สระโอะเมื่อมีตัวสะกด โอและอะจะหายไป อโอ ดออด ทอโอ นอทน อดทน ตอโอ นอตน ไม้โทต้น สอโอ นอสน ต้นสน บอโอ นอบน บออานอบาน ไม้โทบ้าน บนบ้าน ขอโอ นอขน ถออานอฐาน ไม้เอกถ่าน ขนถ่าน ทอโอ นอทน ทออานอทาน ทนทาน สออูสู ไม้โทสู้ ทอโอ นอทน สู้ทน คอโอ นอคน งออานอ งาน คนงาน ตอไอไต ไม้โทใต้ ตอโอ นอตน ไม้โทต้น ใต้ต้น สอโอ นอสน จอไอใจ สนใจ ฝอโอ นอฝน ตอโอกอตก ฝนตก อโอบออบ รอโอมอรม อบรม ชอโอมอชม รอโอมอรม ชมรม วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ตอโอกอตก ลอโองอลง ตกลง ชอโอมอชม นอโอกอนก ชมนก บอโอนอบน บอโอกอบก บนบก